เล่มที่สาม บทที่ยี่สิบหก ครึม คำรามเพียงครั้งหนึ่ง ท้องฟ้ากลับกลายเป็นปั่นป่วน เมฆดำทมิฬเริ่มก่อตัวเหนือยอดเขา ปกคลุมจนครอบคลุมทั้งพื้นที่นั้นกลายเป็นมืดสนิท สายฟ้าสีเหลืองแหวกว่ายไหลผ่านราวกับอสรพิษที่บ้าคลั่ง ภาพนี้ทำให้ทุกคนที่เห็นกลายเป็นหวาดกลัว ไม่ต้องกล่าวถึงผู้อื่นที่เห็นภาพนี้ กระทั่งสองราชันยังเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ร่างกายของพวกมันล้วนสั่นเทา คอที่เคยตั้งชูอย่างสง่าผ่าเผย เต็มไปด้วยความหยิ่งผยอง ตอนนี้ล้วนหมอบราบไปกับพื้นอย่างไม่อาจขัดขืนได้ ส่วนคณะของเจ้าสำนักที่ตีนเขานั้น อาการยิ่งหนักหนาสาหัส เพียงการปรากฏตัวของเสี่ยวเฮย ก็ทำให้พวกเขาทรุดเข่าลงกับพื้น กระอักเลือดออกมาคำโต ไม่สามารถลุกขึ้นมาได้อีก ภายในบริเวณป่าสวรรค์แห่งนี้ มีเพียงสองคนที่ยังยืนอยู่ได้อย่างสบาย หนึ่งคือหยางอี้ที่อ้าปากค้าง มองไปยังอสรพิษสีดำตัวใหญ่ ที่ลอยอยู่เหนือยอดเขาอย่างตกตะลึง ในใจพลันปั่นป่วน ภาพที่เห็นนี้คือภาพรอยสักที่เคยถูกสลักอยู่ที่แขนเขาตลอดมาไม่ใช่หรอกหรือ มนุษย์อีกคนที่ยังคงลอยอยู่บนฟากฟ้า มองดูเหตุการณ์อันน่าตกตะลึงนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากบรรพชนของสำนักวิหารสวรรค์ เพียงแต่ตัวเขาในตอนนี้แม้จะไม่ถูกกดราบลงกับพื้น แต่ก็มีอาการไม่ต่างจากคณะของเจ้าสำนักมากนัก แถมดูแล้วอาจจะหนักกว่าเสียด้วยซ้ำ เพราะภาพที่เห็นได้ฝังรากลึกแห่งความหวาดกลัวต่อตัวตนอันยิ่งใหญ่ไว้ในหัวใจเขาอย่างมิลืมเลือน ผ่านการพรรณนาไปเนิ่นนาน แต่หลังจากเสียงคำรามดังออกไปนั้น เพิ่งผ่านไปเพียงสิบลมหายใจ เสียงคำรามของเสี่ยวเฮยนั้นมิได้แฝงแรงกดดันออกมาด้วย ทว่าก็ดังก้องไปทั่วทั้งโลก และเสียงคำรามครั้งแรกของเสี่ยวเฮยนี้ ก็ก่อให้เกิดประวัติศาสตร์ที่ต้องจารึกเหตุการณ์ในวันนี้เป็นสิ่งสำคัญของโลก โฮ สิบลมหายใจหลังจากเสียงคำรามสั่นฟ้าสะเทือนดินของเสี่ยวเฮย กลับปรากฏเสียงคำรามที่ดังก้องโลกเช่นกัน ตอบรับกลับมาอีกหกเสียง แม้เสียงนั้นจะแตกต่างกันออกไปบ้าง แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ เพียงแค่เสียงคำรามนั้น แต่มันกลับทำให้โลกทั้งโลกต้องสั่นสะเทือน เสียงที่ส่งถึงกันเหล่านี้ระยะทางไม่ว่าจะไกลแค่ไหน ก็ล้วนมิได้เป็นอุปสรรคเลยแม้แต่น้อย นั่นเพราะเสียงของพวกมันดังก้องไปทั่วทั้งมุมโลก ไม่ว่าจะอยู่แห่งใดก็ล้วนได้ยินอย่างชัดเจน ปรากฏการณ์นี้ทำให้ผู้คนทั้งโลกต้องหวาดกลัว และเหล่ามหาอำนาจของโลกใบนี้ ทั้งเมือง นิกาย จักรวรรดิ ทวีป ต่างเต็มไปด้วยความอลหม่านสับสนมึนงง และวุ่นวาย ไม่มีใครทราบถึงเจตนาของตัวตนของเจ้าของเสียงเหล่านั้น ในโลกแห่งนี้คงมีเพียงสองมนุษย์และสองสัตว์อสูรที่ได้รับรู้ว่านี่เป็นเพียงการทักทายของตัวตนที่อยู่เหนือโลกใบนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าพวกแก่พวกนั้นยังอยู่ดีเหมือนกันนี่นา เจ้าหนูดูเหมือนในอนาคตเจ้าจะต้องพาข้าไปทักทายสหายเก่าบ้างแล้วนะ เสียงอันคุ้นเคยดังออกมาจากปากอันมหึมาของอสรพิษหกปีกที่ลอยอยู่เหนือฟากฟ้า หยางอี้นั้นจดจำได้ทันทีเมื่อได้ยิน มันคือเสียงลึกลับโบราณที่อยู่ในมิติพิเศษ ท่าน ท่านคือเสี่ยวเฮย นี่นี่นี่ แน่นอนว่าข้าคือเสี่ยวเฮย ที่นี่เจ้าจะให้ความเคารพข้าได้บ้างแล้วกระมัง หยางอี้เงียบไปก่อนที่จะถอนหายใจออกมา ดูเหมือนชายหนุ่มเองก็จะดูถูกงูน้อยตัวนั้นไปไม่ไม่น้อย เอาล่ะ เวลามีไม่มาก ตอนนี้คงได้เวลาสั่งสอนเจ้าพวกบ้าทั้งสองนี้บ้างแล้ว เสี่ยวเฮยกล่าวออกมาอย่างไม่สบอารมณ์นัก แน่นอนว่าหากเป็นตอนนี้ราชันทั้งสองย่อมยอมมอบดวงจิตออกมาอย่างเต็มใจแน่นอน เพียงแต่หากเป็นก่อนหน้านั้นยังไงก็ไม่ยินยอมเป็นแน่แท้ ทำให้เสี่ยวเฮยต้องตัดใจเผยร่างที่แท้จริงออกมา แน่นอนว่าการทำเช่นนี้ย่อมมีผลกระทบ พลังปราณที่เก็บสะสมมาหลายปี รวมกับแก่นแท้ของเมล็ดทานตะวันแสงอาทิตย์ที่เพิ่งดูดซับออกมาแทบจะหมดเกลี้ยง ด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่ยินยอมที่จะให้เรื่องจบลงเพียงแค่นี้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ขอระบายอารมณ์เสียหน่อย ที่เจ้างูกระป้อสองตัวนี้บีบบังคับให้เขาต้องทำถึงขนาดนี้ ส่วนสองราชันนั้นตอนนี้พวกมันต่างเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ตัวตนเบื้องหน้านั้นเรียกได้ว่าคือผู้ให้กำเนิดสรรพชีวิตของเผ่าพันธุ์อสรพิษ แม้พวกมันจะหยิ่งผยองเต็มไปด้วยความภาคภูมิแล้วอย่างไร เป็นสายเลือดศักดิ์สิทธิ์แล้วอย่างไร หรือต่อให้เป็นสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิก็ตามที ทั้งหมดนี้จะกลายเป็นไร้ค่าทันที เมื่ออยู่ต่อหน้าเสี่ยวเฮย ต่อหน้าตัวตนอันยิ่งใหญ่นี้ พวกมันเป็นได้เพียงมดตัวเล็กๆเท่านั้น ท่านบรรพบุรุษ โปรดอภัยให้พวกข้าที่โง่เขลาล่วงเกินท่านไปด้วย ขอท่านพันบรรพบุรุษ โปรด โปรด โปรดอภัยด้วย ข้าทั้งสองเต็มใจ ไม่สิ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะได้มอบดวงจิตให้กับท่านบรรพบุรุษ สองราชันกล่าวออกมาอย่างยากลำบาก ในใจของพวกมันเต็มไปด้วยความเสียใจกับการกระทำก่อนหน้านั้น สำหรับเผ่าพันธุ์อื่นอาจจะได้รับแรงกดดันอันหนักหน่วง แต่ก็ไม่ได้มากมายนัก เพราะเสี่ยวเฮยมิได้ปลดปล่อยมันออกไป แต่กับเผ่าพันธุ์อสูรอสรพิษนั้นต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะนี่คือความจริงที่พวกมันต้องยอมรับ แม้ว่าเสี่ยวเฮยจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ตาม แต่พวกมันทั้งหมดมิสามารถฝ่าฝืนยกฝ่าฝืนกฎยกหัวขึ้นจ้องมองได้ อสรพิษทุกตัวต้องศิโรราบต่อหน้าเขาเท่านั้น เฮ้อ เรื่องนั้นมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วล่ะ แต่อย่างไร เมื่อข้าออกมาแล้วก็ต้องยืดเส้นยืดสายกันเสียหน่อย ปัง ตูม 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 ปัง ผ่านไปหนึ่งก้านธูป การทุบตีของเสี่ยวเฮยก็จบลง ภาพนี้ทำให้หยางอี้และชายชราได้แต่ถอนหายใจ ราชันทั้งสองที่เขาหวาดกลัวมาตลอดนั้น เมื่ออยู่ต่อหน้าเสี่ยวเฮย ทำได้เพียงขบกรามนิ่ง รับการโจมตีอย่างมิอาจขัดขืน จนบัดนี้ร่างกายอันสง่างามของพวกมันก็กลายเป็นบอบช้ำอย่างน่าเกลียด เอาล่ะ รีบๆมามอบดวงจิตให้กับเจ้าหนูนั่นได้แล้ว เสี่ยวเฮยกล่าวออกมา ทำให้ราชันทั้งสองจ้องมองไปยังหยางอี้ แม้พวกมันจะยอมสยบให้กับเสี่ยวเฮย แต่การยอมสยบให้กับเด็กหนุ่มตัวจ้อยเช่นนี้ เป็นเรื่องยากที่จะยอมรับ ทั้งสองล้วนเต็มไปด้วยความกังขาในตัวหยางอี้ อะไร หรือพวกเจ้าจะขัดขืน อืม รีบทำตามที่ข้าบอก แล้วยอมรับเขาจากใจจริง เมื่อเวลาผ่านไปพวกเจ้าจะได้รู้เองว่านี่คือทางเลือกที่ดีที่สุดแล้ว และพวกเจ้าจะเข้าใจว่าการตัดสินใจครั้งนี้นั้น คือการตัดสินใจที่ถูกต้อง เสี่ยวเฮยนั้นชื่นชมและมั่นใจในตัวของหยางอี้เป็นอย่างมาก ด้วยการมีอยู่ที่ได้อยู่ใกล้ชิดและเฝ้ามองชายหนุ่มมาตลอด ทำให้เขารู้ว่าสักวันหนึ่งเด็กหนุ่มผู้นี้จะต้องก้าวไปถึงจุดบนสุดของโลก และมีโอกาสมากกว่าห้าส่วนที่เขาจะสามารถย่างก้าวเข้าไปยังสถานที่แห่งนั้น สถานที่ที่เขาเคยจากมาเมื่ออดีตอันไกลโพ้น ราชันทั้งสองแม้จะกังขา แต่ก็มิอาจปฏิเสธคำของเสี่ยวเฮยได้ ด้วยการยินยอม ร่างกายของพวกมันค่อยๆเรืองแสงสีแดงและสีฟ้า จนปกคลุมไปทั่วทั้งตัว และกลายเป็นงูแสงในที่สุด ขนาดอันใหญ่โตของพวกมันค่อยๆหดเล็กลงเรื่อยๆ จนกลายเป็นลูกกลมๆสีฟ้าและสีแดง ที่มีลวดลายสีทองเช่นเดียวกับบนตัวของพวกมันก่อนหน้านี้ ดวงจิตของสองราชันค่อยๆลอยอย่างช้าๆ มาอยู่เบื้องหน้าของหยางอี้ พร้อมกับเสี่ยวเฮยที่บัดนี้กลับมาเป็นร่างงูน้อย นอนเหี่ยวพาดอยู่บนบ่าของหยางอี้แล้ว ภาพที่เห็นนี้ทำให้บรรพชนต้องอ้าปากค้างกลายเป็นโง่งม นี่คือการยินยอมอย่างสมัครใจต่อผู้เป็นนาย แถมดวงจิตทั้งสองนั้นยังเป็นของสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิ นี่จะไม่ทำให้เขาตกตะลึงได้อย่างไร แม้จะเห็นภาพทั้งหมด แต่เขาล้วนไม่ได้ยินคำพูดของพวกหยางอี้ เพราะถูกปิดกั้นด้วยราชันทั้งสอง บรรพชนกลายเป็นโง่งมในทันทีเมื่อเห็นภาพเบื้องหน้า แม้เขาจะรู้ว่าดวงจิตทั้งสองนั้นเป็นสมบัติที่ล้ำค่ามากพอที่จะทำให้เกิดสงครามไปทั่วจักรวรรดิ แต่ในสายตาของเขาล้วนไม่ได้มีความโลภแต่อย่างไร นั่นเพราะคำเตือนของเสี่ยวเฮยที่ฝังลึกลงไปในจิตใจของเขา บรรพชนถอนหายใจก่อนที่จะส่งข้อความให้กับพวกเจ้าสำนักให้ถอยกลับไปเพราะเรื่องวุ่นวายได้จบลงแล้ว ก่อนที่ร่างของเขาจะหายไปและกลับเข้าสู่ด่านฝึกตนอีกครั้ง โดยไม่รู้เลยว่าคำกล่าวของเขาก่อนที่จะจากไปนั้นสายไปแล้ว เพราะทันทีที่กลิ่นอายและแรงกดดันของทั้งสองราชันและเสี่ยวเฮยได้หายไปนั้น คณะของเจ้าสำนักที่ไม่รู้เรื่องราวและวิตกกังวลว่าสองราชันจะโจมตีสำนักนั้น เมื่อมีโอกาสที่แรงกดดันทั้งหมดหายไป จึงตัดสินใจพุ่งทะยานขึ้นมายังยอดเขาอย่างพร้อมเพรียง และภาพการยินยอมจนกระทั่งกลายเป็นดวงจิตของสองราชันที่ลอยมาอยู่ตรงหน้าของหยางอี้นั้นล้วนอยู่ในสายตาของพวกเขาทั้งหมด และสิ่งนี้เองที่ทำให้ดวงตาของผู้อาวุโสกว่าครึ่งกลับกลายเป็นเต็มไปด้วยความโลภ